สวัสดีครับก๊อต ChainatSound ครับ คลิปนี้ผมพาฟังเสียงรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดอยุธยา เป็นชุดโปรโมชั่น 45,000 บาทครับ ชุดตู้ไม้หลังเบาะเดี๋ยวผมพาฟังเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมงานติดตั้งทีหลัง
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศน้อง ไทยไร จนผานมันหัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้า สร้อย5 ปีกว่าตั้งตารอ คอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง
คันนี้เป็นชุดตู้ไม้หลังเบาะนะครับ เป็นซับ GJ 10 นิ้วครับ ดังมันนั่งสบาย อันนี้ ปิดเบาะแล้วก็สภาพลบเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นั่งได้ ปกติเหมือนเดิม คันนี้เป็นซับ 10 นิ้วครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้ 12 นิ้วแจ้งได้นะครับ สามารถทำได้ในราคาเดียวกัน แต่จะขยับเบาะมากกว่านี้อีกนิดนึง แล้วแต่ครับเลือกได้ อยากได้แบบไหนแจ้งได้ครับ ประตูหลังเป็นลำโพง 6.5 นิ้วครับ ติดตั้งตำแหน่งเดิม ประตูหน้าเป็นลำโพง GJ 8 นิ้ว คันนี้ทำแผงเปิดหน้าลำโพงนะครับ เรียบหรูดูดีสวยงามเลย เสียงแหลมเป็นหูช้าง กาวซีโร่ครับ 4 นิ้ว รุ่นนี้เสียงดังมันนอกรถนะครับ สะใจเลย จับคู่กับ GJ ดังดีมากครับ ชุดนี้ผมขายไปหลายร้อยชุดมากแล้วนะครับ ลูกค้าชอบทุกคน คันนี้ใช้ DSP Rebec 8 Channel ครับ จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ เสียงดีมีเวทีเสียง อยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ